ปรบมือให้แหม่ม-พัชริดาค่ะ
มีนักร้องคนไหนที่แบบประทับใจหรือมีประสบการณ์ใดที่แบบ
JR จำ JR Voice ได้ไหมคะ
JR วอยจำได้
เจวอย
เด็กตัวเล็กๆอ้วนๆน่ารัก
พี่แหม่มเรียกง่ายๆว่าไอเด็กนรก
อุ้ยแต่ JR วอยซนจริงๆ
ไม่เพราะเจ
คือ
นะ
มาตอนเด็กมาก
JR แสบมากแสบที่สุดมาร้องเพลงเป็นเด็กคนเดียวที่ก่อนมันมาร้องเพลงพี่จะพอเห็นได้ยินเสียงเด็กวิ่งมาพี่เข้าไปล็อกห้อง เดี๋ยวก่อน
พี่คะพี่ต้อง train เขา
ฉันต้องล็อกห้องก่อนขอตั้งหลักก่อนขอตั้งสติก่อนเดี๋ยว
แต่นางต้องตั้งสติก่อนไง น่าจะเป็นศิลปินที่เด็กที่สุดในค่ายณตอนนั้น
ทุกคนโอ๋ไงแต่
ใช่ใช่
JR เป็นเด็กน่ารักแต่ซน
แต่โซน
เช่นเข้ามาร้องเพลงแล้วมอมันกระโดดถีบฝาห้อง
ก็คือเด็กโซนน่ะ
หรือไมโครโฟนมันแข็งไหมวะเอาไมโครโฟนฟาด ไมโครโฟนของพี่จะไม่กลม
มันจะเป็นบุบบุบบิบบุบ
จะเป็นเหลี่ยมมุมต่าง
เพราะว่า JR
บิบ
ๆอีพวกนี้ฟาด เข้าใจป่ะ
จริงๆจริงๆ
แล้วเราแบบตอนนั้นพี่ก็ประมาณแบบ28 29โอเค30ฉันต้องเจอมันเหรอนี่คือเหตุผลที่ทำไมพี่เกลียดเด็ก
JR ลูก
ตอนนี้เจอามีลูกไปแล้วเรียบร้อย
JR เป็นพ่อที่พี่เชื่อว่าถ้าจูโน่โตขึ้นลูกเขาชื่อจูโน่นะลูกครึ่งญี่ปุ่น เขาจะต้องมีพ่อเป็นไอดอลในใจอะที่ทุกอย่างแล้วเหมือนเพื่อนตัดผมให้ลูกก็มี
แต่แบบตอนนั้นน่ะ RS คือแบบเรามีเจมส์เรืองศักดิ์ถูกไหม
ถูก
มีเต๋าสมชาย
เจมส์เรืองศักดิ์โดมปกรณ์ลำ
โดมปกรณ์ลำแรปเตอร์
แรปเตอร์ตัวเอหมด
เป็นยังไงมั่งพี่
เอางี้แรปเตอร์พี่ขอไม่พูดถึงรายละเอียดทั้งหมด มันไปงานแต่งงานพี่ ฟังสรรพนามนะคะ
มัน
มัน
แฮชแท็กมัน
ถ้าเขาก็คือโอเคประมาณนึงแต่ถ้ามันเนี่ยคือสนิทมาก มันไปงานแต่งงานพี่
แล้ว
ตอนนั้นอายุประมาณสัก10กว่าได้ไหม
มันก็เด็กน้อยอะตื่นเต้นมาก โหพี่แก้วพี่แก้วคือผู้จัดการ พี่แหม่มได้ของขวัญเต็มเลยอะไอฉา
เอ้านี่คือจอนนี่หรือ
จอนนี่แอนหลุย
จอนนี่แอนหลุย
ไปเดินวนๆรอบโต๊ะรับของขวัญดิฉันแล้วก็
โมโหอยากได้
ทำไมได้ของขวัญอยากแกะ และพอมันไม่ได้ยุ่งกับกล่องของขวัญมันไปยุ่งกับโต๊ะเค้ก มันไปมุดโต๊ะเค้กโต๊ะเค้ก
นั่นคือจอนนี่กับหลุยที่เป็น
อัจฉริยะทางการร้องเพลงการแบบคือเป็นเด็ก มันเป็นเด็กมีของ แต่วันดีคืนดีมันขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้น6ลูกโป่งไอ้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะ เล่นใส่น้ำเกิดมโนว่า ทฤษฎีของนิวตันจะใช้กับลูกโป่งได้ไหมถ้าเราโยนลูกโป่งแทนแอปเปิล
แล้วก็
เอาลูกโป่งใส่น้ำเต็มๆทิ้งลงมา
จากชั้น6ตึก RS ตึกแรกตึกเก่า
แล้วเป็นไงอ่ะ
ลงรถขนเทป
โอ้ยหลุยเคยเล่าเรื่องนี้ให้หนูฟังตอนมาสัมภาษณ์
ที่กำลังจะเอาเทปไปส่งร้าน
ไปส่งขาย
โอ้ ย
และเทปในรถนั้นคือเทปแรปเตอร์
ที่โดนทำลายโดยแรปเตอร์แล้วโดมปกรณ์ลำเป็นไงณวันนั้นเขาคือเทวดาเว้ย
โดมปกรณ์ลำเป็นเด็ก
พี่ต้องแก้จุดอะไร
สุภาพเรียบร้อย เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยแต่ไม่ตื่นมาเรียน
แต่ไม่ตื่นนะ ไม่ตื่น
แค่นี้นะน้องโดม
แล้วในวันที่น้องสาวเข้ามาเป็นศิลปินพี่มีการต่อต้านหรือพี่มีการพูดคุยหรือ
โอ๊ย พี่ปล่อยเลย
พี่ไม่ตอนแรกพี่แหม่มไม่สอนเองด้วยพี่แหม่มบอกว่าไม่สอนนะให้ครูอีกท่านหนึ่งสอนไปก่อน แล้วดูว่ายังไงอะไรเงี้ย
คือพี่เป็นคนระวังมากเรื่องความเขาเรียกอะไรอะพวกเดียวกัน
เล่นพรรคเล่นพวกกัน
และ ความลำเอียง
ไม่แล้วนอกเหนือจากนั้นอ่ะเขาเคยอย่างที่บอกเขาเคยตีเราคาเปียโนมาแล้ว ด้วยความที่เราเคยคุยกันว่ามันเหมือนแบบมันมีความคาดหวังบางอย่างว่าแบบน้องต้องทำน้องต้องดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะบางทีเวลาสอนอ่ะนางจะโฟกัสมากแล้วพอนางตีน้องเสร็จนางก็แบบกระเจิงด้วยตัวนางเองแล้วนางก็แบบไม่เอาแล้วฉันจะไม่สอนน้องอีกต่อไปเพราะฉะนั้นพอ1
เขาต้อง perfect
2 3น้องจะมาเป็นนักร้องไม่สอน
ได้พูดอะไรกับเขาบ้างไหมคะตอนที่เขาออกเทป
ไม่พี่รู้ว่าเขาชอบเพราะว่าเขาต่างกับพี่ตรงที่พี่มันแบบเหมือนมาบังเอิญแต่เขาอะไปทำข้างหลังเช่นไปเป็นนักร้องในโรงเรียนอะไรเรารู้แล้วว่าเขาอยากทำ
อืม อืม อืม
ก็จะบอกแค่ว่า ต้องรู้นะว่าจะต้องเสียอะไรไปบ้างจะต้องขาดเรียนจะต้องอะไร
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาโอเค
คือเขาเคยพูดว่า
เราก็ support ไง
ภาพที่เขาเห็นแม่กับภาพที่เราเห็นเขาอ่ะพี่มันเป็นคนละมุมกันไงคือสิ่งที่เขาเห็นแม่ก็คือว่าแม่โดนว่าอย่างนั้นอย่างนี้แม่แบบคนไม่ได้ชื่นชมทั้งหมดแต่พอเราเห็นสาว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 คือแบบทุกคนกรี๊ดสาวสาวเพราะฉะนั้นลึกๆคือฉันต้องเป็นนักร้องเหมือนพี่ฉันเว้ย
อืม อืมอืม ตำนานอยู่ตลอดไป อืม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 
คือฉันจะไม่ไปเรียนอเมริกาแม่ส่งไปเรียนอเมริกาไม่ไป
ไม่ไปฉันจะเป็นนักร้อง
ฉันจะร้องเพลง
โอ
โหไม่น่าเลย
้
<laughs> คือตอนนี้ก็คิดเหมือนกันว่าโถอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แล้วเป็นไงพอเห็นภาพเขาเป็นนักร้องพี่แหม่ม
จริงๆแล้วลึกๆพี่ภูมิใจ
อ่า
ว่าเขาเอ้ยมันเก่งเว้ยมันเต้นโอเคแล้วก็เป็นเด็กมีวินัย
อืมอืม อืมอืม
คือพี่สบายใจว่าเฮ้ยน้องพี่ไม่เกเรน้องพี่ไม่ได้อะไรแต่ในขณะเดียวกันก็ ปล่อยเพราะพี่มีความรู้สึกว่าเขาต้องไม่อยากอยู่ในเงาของเราอ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นจงไปทางของเธอ
เออแต่บ้านนี้เขาไม่มีใครอยู่ในเงาใครเลยนะเขาเก่งมากในการบริหารจัดการ
ไม่แล้วไม่พี่เอาจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำงานด้วยกันอ่ะไม่มีใครไปดูกันนะ
ใช่
ไม่มีใครไปดูกันถ้าไม่จำเป็นแบบคอนเสิร์ตใหญ่เท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแม่ไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตหนูเล่นแบบเนี่ย
ใช่
นู่นนั่นนี่จุกจิกต่างๆอ่ะ
พี่ด้วย
พี่ก็ไม่ไปไม่มีใครไปหนูไปกับ
เลิก
AR
จากช่วงที่ขับรถส่งลูกแล้วอะนางก็ไม่ไปเพราะนี่คือการทำงาน
นางไม่ไป นางปล่อยลูก
ปล่อยไป
ถูก
คือนางบอกว่านางให้ RS เซ็นสัญญาไปแล้วฝากดูด้วยนะคะมีปัญหาด่าได้
เออเออไม่ อ่าอ่า
ถ้าดีลไม่ได้โทรมานางไม่เคยเป็นคุณแม่ว่าเลย
เพราะฉะนั้นยุคหลังพี่ถึงได้เฟดตัวเองไงเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะว่าคุณแม่
ใช่ <laughs> เกือบดีแล้วเชียว
แต่ว่าไม่ถามถึงวงนี้ไม่ได้เพราะว่ามีคนฝากคำถามมาเยอะเพราะว่าพี่แหม่มก็คือคนที่ดูแล D2B ไง
โอ
อ๋อ้
ตำนานอยู่ตลอดไป
ย
ที่ว่าให้เอาแดนมาแลกกับเกรซ
ใช่ใช่ ฉันเอาเกรดไปแลกมาฉันถือวิสาสะอะไรไม่รู้ฉันเอาเกรดไปแลกกับแดน
เอาเกรทวรินทร์ไปแลกเหรอ <laughs> เขาใช่ของคุณไหมก่อนอื่น
ไม่รู้ฉันถือว่า
แต่ฉันชอบเขานะ
หนูก็ชอบพี่
เอาเกรซมาเอาแดนไปเอาแพตตี้ไปด้วย
เอออย่างตอนนั้นอ่ะ เด็ก3คนนี้เป็นยังไงบ้างนี่เขาคือ girl group ที่ดูแลบอยแบนด์นะอะ
ก็เลยมีความเข้าใจส่วนตัวไงคะว่าที่หนักกว่าคือ3คนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ยากกว่าสาวสาว
เขาคือหนุ่มๆนะสาวสาว
แต่โชคดีว่าเขามีจิตใจที่เหมือนกับคนที่โตมาด้วยกันเขาพร้อมจะรักกันอะแดนจะเรียกพี่บิ๊กพี่บีมทุกคำบีมก็จะเรียกน้องว่าน้องจะไม่เคยมีแบบมึงกูเขาไม่พูดอย่างนี้กันบิ๊กจะเป็นตัวจี๊ดสุดแต่บิ๊กเป็นตัวกลางที่คอยแบบเฮ้ยพี่บีมแบบสมมติพี่บีมอาจจะเป็นคน tense ด้วยความที่เป็นเด็กวิศวะใช่ไหมทุกอย่างมันต้องดีต้องถูกต้องอีพี่แดนนี่ก็เป็นเด็กแบบเหยียบส้นรองเท้าเสื้อเอาออกจากกางเกง
เด็กบดินทร์มาเทิมหนึ่งคน
เงี้ยก็บางทีก็จะมีความแบบอะไรของเขาพี่บิ๊กเขาจะเป็นตัวกลางในการประสานมันกลายเป็นความพอดีแล้วพี่มองเห็นไปจนถึงว่าเฮ้ยไอ้สามคนนี้มันรักกัน มันรักกันจริงๆนะแล้วก็ดังแบบไม่ได้คาดฝันเหมือนกันคืออยากประสบความสำเร็จแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะดังแบบพวกข้ามคืนแล้วดังมากชนิดที่ไปไหนก็โดนแบบแฟนคลับประชิดทุกอย่างลุมล้อมรายการเด็กไม่ได้พักเลยทุกวันแล้วพี่เห็นไงพี่แบบเดี๋ยวมันจะต้องถึงโหมดที่มันจะไม่มีความสุขกับความดังเพราะมันดังมากเกินไปอย่างที่เราเคยเป็นอ่ะคือเราไม่มีความสุข
พี่แหม่มได้เตรียมน้องๆยังไง
ก็คอยฮิวพอเห็นปัญหาก็จะคอยฮิวก็รู้ละอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อ่ะใจเย็นใจเย็นงานมันเข้ามาจนจะลาพักก็ไม่ได้บริษัทเขาก็ดูแลนะแต่มันไม่ได้
มันก็คือช่วง
ทุกที่ต้องการอ่ะทุกรายการ
เขาต้องการจริงๆ
จนมาเจอเรื่องของบิ๊กอันนั้นคือมันเหมือนจุดใหญ่ที่ทำให้เขาฮิวตัวเองเพราะเขาเห็นแล้วว่าจากที่ช่วงแรกกำลังแบบอึดอัดกับความดังและเริ่มจะอยากแบบพอแล้วพอมาเจอเรื่องบิ๊กมันหยุดทุกอย่างมันทำให้เขาสองคนรู้ว่าจริงๆเขารักงานนะแต่แค่มันมาเร็วไปหน่อยแล้วการไม่มีบิ๊กทำให้ช่วงนั้นสุญญากาศจากการที่กำลังแบบปะทุว่าแบบอยากมีเวลาอยากหยุดกลับมาทำงานเพราะเขาเห็นแล้วว่าเขาย้อนกลับไปทำแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วบิ๊กไม่เป็นแบบเดิมให้อีกแล้วพี่ก็บอกเขาว่าจากวันนี้ไปข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้นะจะทำอะไรทำทุกอย่างแทนบิ๊กทำแทนเพราะว่าน้องมันก็คงอยากทำเหมือนเราไปให้สุดเขาก็รู้ด้วยตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาจากนั้น D2B ก็เหลือ2คนก็เติบโตไปทำงานไปไม่มีงองแงไม่มีอะไรอีกเลยเพราะเขาเข้าใจแล้วว่า
ทุกวันนี้เวลาเจอกันยังได้พูดถึงแบบเขาว่าความเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้น
เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วคือเอาจริงเด็ก3คนนี้ผูกพันกับพี่ด้วยความเข้าใจเพราะว่ามันเหมือนเราเดินมาใน step เดียวกันพี่เข้าใจเขาเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยพี่เข้าใจแล้วมันก็รักพี่จริงๆตอนคอนเสิร์ตสาวๆเนี่ยพี่เอา2คนนี้ไปเพราะพี่มีความรู้สึกว่า นี่คืออีก part หนึ่งของเราที่คนอื่นไม่รู้หรอกแต่เราอะเข้าใจว่ามันคือเด็กที่โตมาแบบเดียวกันแค่เปลี่ยนเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เด็กสองคนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วสิ่งที่พี่ชอบคือเขาไม่เคยเปลี่ยนตัวเองหมายถึงว่าไม่เคยแบบ arrogant แบบหรืออะไร แดนบีมเป็นคนที่ไปร้านกาแฟพี่บ่อยที่สุด
โห
แล้วไปโดยแบบไม่ต้องเจอก็ได้
ก็ไป
เพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ว่า เรารักกันเรารักกันจริงถึงเวลามีลูกอุ้มลูกมาหาเราที่ร้านอะไรเงี้ยก็ เราก็รู้สึกว่าเรารักเด็กสามคนนี้แล้วทุกวันนี้เวลาเจอกันก็มันก็เหมือนแบบ ฉันเป็นญาติผู้ใหญ่ของแกนะ มีอะไรก็มาบอกคุณแม่นะอะไรเงี้ยพอละเห็นความสำเร็จอยู่ไกลๆเรื่องงานไม่ต้องพูดถึงมั้งเพราะว่าพี่ว่าเขามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็ การเรียนรู้คนละแบบแล้ววันนี้สองคนก็ยัง on the way ของตัวเองอยู่นะซึ่งพี่ดีใจกับพวกเขา
พี่แหม่มก็คือใช้ชีวิตมาแบบว่า
โชคโชน
ในแบบว่าไม่ใช่โชคโชน
เกือบจะดีแล้วเชียว
จากนี้พี่แหม่มมองตัวเองในบทบาทใดบ้าง ไม่เหลือแล้ว
ไม่สนใจแล้วค่ะเป็นคนไม่เคยมีอนาคตมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เป็นคนไม่มีอนาคตมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเดี๋ยวก่อน
หมายความว่าพี่ไม่เคยบอกว่าฉันจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบโน้นอะไรเข้ามาถามตัวเองอยากทำปะ ทำถ้าทำได้ทำไปให้สุด เหมือนตอนจะลาออกจาก RS อะ อยู่ต่อก็ได้ นายก็เอ็นดู ไม่อยู่ละเพราะว่าเราคิดว่าเราพอละ อีกอย่างหนึ่งจะอยู่แล้วเป็นป้าที่คุมเด็กๆซึ่งเขาเกรงใจคุณอะแต่เขาไม่ได้
อาจจะ
เขาไม่ใช่อย่างรุ่นอ่อน D2B อะไรที่เขาจะไวใกล้กันเพราะฉะนั้น ปล่อย แล้วปล่อย1 2 3ปล่อยเลย ปล่อยเลยเปิดกาแฟก็เหมือนกันไม่ได้ plan เป็นคนไม่กินกาแฟเมื่อก่อนกินชา
ก่อนหน้าเปิดร้านกาแฟไม่กินกาแฟนะ
อยากเปิดร้านกาแฟเพราะอะไรไปทำผมไปนวดแถวนั้นเห็นร้านนี้ ถ้าเป็นของเราจะเป็นไง
ก็ทำเลย
มีคำถามแค่นี้
แล้วทำเลย
แล้วเขาให้มาจริงๆอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้มีอยู่จริงแล้วเราก็บอกว่าถ้าร้านนี้มันจะเป็นของเรามันก็เป็นของเราอยู่ดีๆคนทำร้านเก่าก็หมดสัญญาไม่ต่อเจ้าของร้านก็เกิดไปรู้จัก ร้านนวดใกล้ๆกันที่บอกว่าคุณเป๊กถ้าไม่เอาพี่แหม่มเขาก็ชอบนะร้านเนี้ย เอามาให้
นี่ไงมันเป็นของเราเนาะ
ให้ถึงมือ
หลังจากนั้น
แกจงไปเรียนทำกาแฟ
ชิมกาแฟ กินกาแฟ
ดิฉันลงเข้าคอร์สเรียนทำกาแฟจริงจังส่งป้าที่ร้าน2คนซึ่งเป็นบาริสต้าแล้วเนี่ย
จริง
บาริสต้า
ไปเรียนทำกาแฟ
แต่ฉันชอบนะตรงที่ร้านของแหม่ม-พัชริดาเนี่ยวันดีคืนดีก็มีเบิร์ดธงชัยนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ ว่างๆอยู่ขับรถผ่าน
ฉันงงเป็นร้านเล็กๆร้านเล็กๆที่ไม่ได้แบบไม่ได้มีความแบบว่า อะไรแบบว่าโอ้โหฟู
คือมันจะไม่ใช่ร้านกาแฟสไตล์ที่คนไปนั่งแบบถ่ายรูปกันอ่ะ
ชิคชิคชิลชิล ถ่ายรูป
ไม่ใช่เป็นคนไปนั่งทำงานหรือแบบไปกินกาแฟ
ไม่ใช่ มากินกาแฟจริงๆแล้วสักพักหนึ่ง
จริงๆแต่ เป็นเบิร์ดธงชัย
จะเจอเบิร์ดธงชัยนั่งอยู่
หรือแดน
ไม่ใช่สักพักแล้วแหม
D2B
อ่ะใช่
หรืออะไรเงี้ยเดินเข้ามาแบบ
โป่งหินเหล็กไฟ
แกมันเป็นร้านกาแฟที่บันเทิงมากเว้ย
บันเทิง
จริงๆจำได้ว่าช่วงแรกเปิดร้านใหม่ๆทุกคนไปกันแน่นมากจนต้องโพสต์ลง Facebook ว่า
อย่ามาเหรอ
ฉันยังเปิดอีกนาน
ไม่
ไม่ต้องรีบมากันตอนเปิดร้าน
แล้วการปรากฏตัวของเบิร์ดธงชัยเป็นไงคะ
ตกใจมาก
ยังไงเล่า
เพราะเขามาเองเลยใช่ไหมพี่
คือพี่เบิร์ดกับพี่เนี่ยมีความสัมพันธ์อันยาวนานอย่างที่บอกแต่ว่า
อ่า
ว่าเล่นเป็นลูกพี่เบิร์ดมาก่อน
เราก็ไม่ได้สนิทจนถึงอะแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่เบิร์ดคือพี่เบิร์ด
อืมอืม
เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบฉันสนิทกับพี่เบิร์ดไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาแต่พี่เบิร์ดกับพี่น้อยให้ความเมตตาตลอดว่าพี่น้อยเป็นเพื่อนกับพี่สะใภ้พี่
อืมอืมอืม
อ่า
เขาก็จะมีความเอ็นดูเราแต่ว่า แกมาเองโดยที่แบบน้องเปิดอยู่ซอยบ้านอ่ะ
อืม อืมอืม
มันคือซอยบ้านพี่เบิร์ด
อืมอืมอืม
พี่ไม่กล้ากวนอยู่แล้ววันดีคืนดีก็รถจอดแล้วก็แหม่ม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 พี่น้อยน้องอยู่ร้านป่ะอยู่ครับพี่เดี๋ยวพี่กับพี่เบิร์ดจะไปฮะ
อืม ฮะ
ไม่ให้ตั้งตัว
พอเขารู้ไงว่าถ้าให้ตั้งตัวก็จะแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออ
ก็มา จะบอกว่าไม่ต้องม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 า ไปเบิร์ดธงชัยมาเอง ทำไงดีวะ ร้านก็ยังเปิดอยู่ตอนนั้นเดชบุญฝนตก ร้านก็เลยเป็นฝ้าพี่ปิดร้านเลย
พี่ลองลา แล้วร้านเป็นฝ้า
ไม่ใช่เพราะว่าคนอย่างพี่เบิร์ดอะอยู่ตรงนั้นอะ
สักพักเท่านั้นแหละ
มันมีคนเดินเข้ามาอุ้ยพี่เบิร์ดขอเข้าไปถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเราเกรงใจพี่เบิร์ดไงก็
อืมอืมอืม
อ่า
ต้องหันแบบพี่เบิร์ดเอาไงดีให้เข้ามาให้เข้ามาสิลูกไม่ได้ก็ต้องเปิดพนักงานเซเว่นยังทิ้ง
ทิ้งทุกอย่าง
เครื่องคิดเงินอะ
มาหาเบิร์ดตกใจ
คือในขณะที่พี่สั่งทุกคนในร้านว่าอย่าเห็นดาราเข้ามาในร้านแล้วขอถ่ายรูป
เออ
อย่าทำแบบนั้นเพราะฉันรู้ว่ามันอึดอัด
พี่แต่นี่คือพี่เบิร์ดไง
เข้าใจไงแต่ต้องให้พี่เบิร์ดอนุญาตเอง
อ่าอ่าอ่า
อย่าเดินไปเพราะว่าเขาจะรำคาญ
อ่าอ่า
เรารู้นิสัยคนพวกกันเองอะ
อ่าอ่า
อย่าทำ
สรุปว่านะ
ให้คนอื่นเขาทำแต่พวกเธออย่าทำ
แต่พนักงานเซเว่นคือ
พนักงานเซเว่นปาดหน้าไปเลยถ่ายรูปคู่พี่เบิร์ด แนะนำตัวแนะนำชื่อเสร็จ
อืม
พนักงานที่ร้านยืนตาปิบๆกูถูกห้ามไม่ให้ยุ่ง
บาริสต้าสอง
บา
บาริ
คน
ริสต้าสองคน
สต้า อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ะงั้นถามคำว่าสตรีมีคลาส
อุ๊ย
เราจริงๆเราชอบที่แบบมีแขกรับเชิญในหลายๆแบบมาคำว่าสตรีมีคลาสของพี่แหม่มในยุคสมัยของเรา หรือว่าในยุคสมัยนี้การตีความคำว่าสตรีมีคลาสของพี่แหม่มคือ
สำหรับพี่คลาสแปลว่ากาลเทศะ
อืมอืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคำว่ากาลเทศะเนี่ยถ้าคุณไม่เคยถูกสอนไม่เคยถูกบอกคุณจะไม่เข้าใจ
อืม อืมอืม
คลาสไม่ได้หมายถึง การออกแบบแต่งตัวหน้าผม การไปในที่ดีๆหรูๆมันไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม
คลาสมันมีอยู่ทุกเลเวล
อืมอืม
คุณไป ตลาด เราก็มีคลาสได้ถ้าเราไปเดินตลาด ซึ่งหลาย ๆ อย่างบางครั้ง คนดูดีนะ แต่ไม่มีคลาสเพราะไม่มีกาลเทศะ
เข้าใจ เป็นเรื่องของกาลเทศะล้วนๆไม่มีอย่างอื่น
แต่การเรียนรู้อย่างอื่นมันเป็นเรื่องของสังคมที่มันเปลี่ยนไปเช่นวันนี้เรื่องการแต่งตัวให้มันดูอะไรอย่างนี้ต้องถามแต่งหน้าเรื่องการทานอาหาร เดี๋ยวนี้การทานอาหารฝรั่งมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแบบสมัยก่อนเฮ้ยคุณต้องรู้หยิบนอกเข้าในหยิบในเข้านอกอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องรู้นะความแตกต่าง ก็เรียนไว้ ไม่ได้เป็นความดัดจริตนะแต่มันต้องรู้
ข้ามไปคำถามหนึ่งอะว่าในการที่พี่เขาเป็นพี่สาวของ
โมเมพาเพลินเหรอ
เดลี่เชอรี่เนี่ยเขาได้มีส่วนในการแบบเข้าถึงอะไรวะ
เฮ้ยรอให้เขาถามจบก่อนได้ปะ
ยังไม่จบเลยอะ
จะรีบตอบ
ไม่มีการเข้าถึงเครื่องสำอางใดๆเลยเหรอได้ข่าวว่าพี่เขาก็คือคนซื้อครีมซองเซเว่น
คือเอาจริงๆก่อนเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวหลายคนจะหาว่าแบบโมเมมีปัญหากับครีมซองเซเว่นไม่มีแต่แค่ว่าจะซื้อทำไมของน้องมีตั้งเยอะ
ของ
ไปซื้อทำไมก็แค่บอกมาไงแก๊ปไปให้ก็ได้เอาจริงๆนะเราว่าคือเหมือนแบบพี่แหม่มอะเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องความสวยความงามที่สุดในบรรดาบ้านเราไม่เลย
พี่เป็นทอม
จะดีแล้วเชียว
ไม่จริงๆสมัยเด็กๆเป็นเด็กแบบทอมที่ชอบเล่นบาส วิ่งกลางแจ้งตากฝนตากแดด
ก็จะมีความแบบกันแดดไม่ทาเพิ่งมาทาเมื่อเอาจริงๆให้
40
40เพิ่งทากันแดด
บอกว่าเสียชื่อโมเมพาเพลินมากเหรอ
คือจริงๆนะนางเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีมาพาเพลินตอนเด็กนางก็มาเทิงแบบพี่
ใช่มาเทิง
นางก็สายกีฬาเฮฮาการแต่งหน้าครั้งแรกของนางคือลิปสติกสีแดง
แล้วผิดมาก
ไปงานตรุษจีน RS
แล้วแดงไปหมดแดงไปหมดแล้วแม่ด้วยความน่ารักของแม่เนาะแม่รักลูกแม่แหม่ม บอกน้องหน่อยไหม
มันมั่นใจของมัน
คือพ่อแม่เคยมีเฟสนั้นเหรอ
พี่คนเราต้องผิดมาก่อนก่อนจะถูก
อยากสวยไงเป็นเด็กน้อยอายุ14 15อยากสวย
หนึ่งแท่ง cover ทั้งหน้าเหรอ
ไม่คือไม่รู้ว่ามันต้องแดงแค่ไหนไงตรุษจีน เข้าใจใช่ป่ะ
จะพาไป RS ไงตอนนั้นเป็นศิลปินแล้วเริ่ม
เพิ่งเซ็นสัญญา
แล้วไงคบเป็นขนมเข่งเหรอ
พี่ยืนมาน้องเดินลงมามันแต่งหน้าเองเว้ยแดงแดงแดง
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เรียนรู้เลยว่าอ๋อทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วอยู่ดีๆเขาก็ ดึง สวย คืออะไร
คืออะไร
น้องฉันได้ตายจากไปแล้ว เปลี่ยนมาเป็นแบบ
น้องหนมเข่งได้ตายไปแล้ว
น้องหนมเข่งไม่ครบแล้ว
ไม่ครบแล้ว
ฉันว่าเธอน่าจะทำคลิปโคฟเป็นหนมเข่งอย่างไรให้สวย
อายเขาเถอะ
ฉันรอดูคลิป
การตั้งชื่อคลิปว่าคบเป็นหนมเข่งมันไม่ได้หรอวะ
แล้วอยู่ดีนางก็สวย
ยังไงอะ
ไม่ก็จริงๆคือดูแม่แหละชอบดูแม่แต่งหน้า แต่คือก็ไม่รู้ไงว่ามันทำยังไงถูกไหมล่ะแล้วส่วนนี่ก็คือ no care จ้ะ
ไม่แคร์
ไม่แคร์ไม่สนใจเลยคือกันแดดเนี่ยเพิ่งมาทาส่วนครีมก็มีอะไรวางอยู่ก็เอาอันนั้นแหละ
ถ้าไม่ได้เป็นสาวสาวป่านนี้คงเป็นอีเพิงไปแล้วอ่ะพี่คิดว่า
จริง
คือพี่มีความรู้สึกแบบ
สาวสาวก็กลัว
นางขี้เกียจทาไม่ใช่อะไรคือนางแบบทำไมเราจะต้องทำอะไรเยอะขนาดนี้ชีวิตฉันทำอย่างอื่นเยอะแล้ว แต่หลังๆนางก็เริ่มรู้ว่าอู้ไม่ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> เราก็ต้องทานิดนึง
แต่ไม่ได้ทำเพราะว่าเราตัวเราห่วงตัวเราเองนะ แต่เรารู้สึกว่าพอเรายังอยู่หน้าจอ
ก็ต้อง
เฮ้ยรับผิดชอบ
ก็นิดนึง
รับผิดชอบนิดนึง
ต่อสังคม
นิดนึงคนเขาก็ดูอ่ะ
คุณจะถามคำถามประจำรายการนี้
ถามค่ะ
ว่า
เจ ถ้าเจเข้าลิฟต์ไป มีคนเต็มลิฟต์เลยนะ แล้วมีคนตด เจทำยังไง
ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่เราหรือเราก็ได้
เอาว่าไม่ใช่เราก่อน
เอาว่าไม่ใช่เรา
เพราะถ้าเป็นเราเราจะทำเนียนๆเฉยๆแล้วก็ใครวะ
เราโบยเลย
เราโบยโบยโบยเป็นคนดีแหละดูออก
แต่ถ้าเป็นคนอื่น ก็ จะทำยังไงอ่ะเอาจริง ๆ ฉันก็คงหยิบช่วงนี้เป็นแบบโควิดอ่ะฉันก็คงหยิบแมสใส่ทันทีเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยไว้
ให้ตัวเองรอด
เพราะว่าเดี๋ยวตาย แต่คงไม่ทำร้ายใครด้วยกันแบบใครตด
ไม่ขยี้เนาะไม่ขยี้
ไม่ขยี้ไม่ขยี้ถ้าคนรู้จักกันอาจจะถามใครตดสารภาพมาเหอะแก เออแต่ถ้าไม่รู้จักจะไปถามเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่สร้างศัตรูเนาะไม่สร้างศัตรู
ไม่เอา เราก็มีคลาสนิดนึงป่ะ
อุ้ยตายแล้ว ไหนบอกเสร็จเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่แหม่มมีงานต่อค่ะ ขอบพระคุณพี่แหม่มค่ะ
เย้ขอบคุณครับอ่าล่ะ ก็เรียกว่าครบถ้วนนะคะสำหรับสตรีมีคลาสนะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe สตรีมีคลาสด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้เราปล่อยคุณพัชริดาไปทำงานก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ